ถามว่าดอกไม้กับวุ้นอะไรสวยกว่ากันก็ไม่กล้าถาม
<chuckles> วุ้นอยู่แล้วครับ <chuckles>
เออสัญญาว่าจะเนี่ยแหละสิ่งสำคัญที่สุดในการแบบเป็นครอบครัวหรืออยู่ด้วยกันน่ะมันก็คืออยู่เคียงข้างกันแล้วก็ support กันทุกเรื่องห้าปีเป็นยังไงที่ you บอกเหมือนเดิมก็คือ <laughs> ก็ยังจะเหมือนเดิมจะไม่ไม่เปลี่ยนไปไม่แบบคืออยากอยากเป็นคนดีขึ้นสำหรับ you
ที่เคยพูดเอาไว้ว่าอยากเป็นอยากทำกาแฟให้เขาตอนเช้าอยากแบบให้เขาซบตอนกลางคืนอะไรเงี้ยแล้วระหว่างนั้นก็อยากถ่ายรูปให้วุ้นอะไรเงี้ยก็ความสุขเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยอยากอยากทำให้มันทุกวัน
คือตอนที่เราคุยกันว่าเออเราจะมีไหมเราเราสามารถมีได้ไหมในอายุเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยวุ้นก็บอกนิกว่าวุ้นไม่สัญญานะว่าวุ้นจะทำให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่วุ้นก็จะพยายามเพื่อแบบเพื่อครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นวุ้นรู้สึกว่านิกเขาอยากมีวุ้นก็จะทำให้นิกมีความสุขในเรื่องนี้
เริ่มนะคะ ก็วันนี้มาฉลองสมรสเนาะค่ะเป็นไงคะคอนทรงคอนเซ็ปต์ความรู้สึกตอนนี้เป็นไงบ้างเอ่ยคะ
ใช่ค่ะ ความรู้สึกคือแบบ <laughs> มันเหมือนมันเหมือนเราคือจริงๆเราก็แต่งงานที่ฝรั่งเศสไปครั้งหนึ่งแล้วแต่ว่าพอมาครั้งนี้มันคือแบบแขกเยอะขึ้นแล้วก็การทำงานอะไรทุกอย่างมันเยอะขึ้นมันก็มีความตื่นเต้นมากเหมือนกันแต่ว่าก็อาจจะน้อยกว่าครั้งแรกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
แล้วเจ้าบ่าวล่ะคะ
เจ้าบ่าวเหรอคะตื่นเต้นไหมคะเจ้าบ่าว
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
ไม่เยอะเชียว
ไม่เคยเห็นไมค์เยอะขนาดนี้มาก่อนแต่ตื่นเต้นครับก็ที่ฝรั่งเศสก็ครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้คนน่าจะเยอะก็เลยตื่นเต้นนิดหนึ่งครับ
ใช่
ธีมวันนี้ธีมอะไรคะแบบดอกไม้
จริงๆวันนี้ที่ให้ Chic Planner จัดให้อะค่ะคือวุ้นบอกว่าเอาแบบที่เรารู้สึกว่ามันเป็นแบบให้เป็น feel ว่าคนเดาไม่ถูกว่าวุ้นจะจัดอะไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคนจะเห็นวุ้นชอบประมาณแบบดอกไม้เป็น garden เป็น outdoor อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าทางพี่กุ้งเขาก็บอกว่าเอออยากให้เป็นอะไรที่แบบแตกต่างออกไปให้คนแบบคิดไม่ถึงว่าวุ้นจะจัดแบบนี้เขาก็เลยเอาเป็น feel แบบเอ่อ Art Nouveau ค่ะใช่เป็น feel art แล้วก็ก็จะเป็นแบบรอบด้านคือดอกไม้จะไม่ได้แบบเยอะมากแต่ว่าก็จะเน้นภาพอะไรต่างๆเน้นศิลปะ
ซึ่งก็บอกว่าสวยดีใช่ไหมคะ
สวยครับตามตามใจวุ้น
สวยสวยหวานหวาน <laughs>
<chuckles>
งานงานนี้แสดงว่าตามใจคุณทุกอย่างเลยนะทีนี้
ทุกอย่าง
ไม่ไม่ใช่งานนี้งานเดียวงานอื่นก็ตามใจ
<laughs>
<laughs> คือคือโอเคเราเราก็ถามเขาแหละว่าแบบเอออยากอยากให้เป็นยังไงเขาก็เหมือนมีไอเดียแต่ว่าเขาก็รู้สึกว่าการจัดงานต่างๆก็น่าจะแบบไว้ใจเราอะไรเงี้ยอยากให้ผู้หญิงเป็นคนแนะนำมากกว่าเขาก็ได้หมดเพราะว่าเรื่องดอกไม้เรื่อง decoration เขาก็แบบไม่ได้ถนัดอะไรอย่างนี้อยู่แล้วจะให้เขาเน้นเรื่องแบบ after party แอลกอฮอล์หรือว่าพวกแบบเอออย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถนัดกว่า
ใช่
อะไรสวยที่สุดในงานคะถามเจ้าบ่าวจะถามว่าดอกไม้กับวุ้นอะไรสวยกว่ากันก็ไม่กล้าถาม
<chuckles> วุ้นอยู่แล้วครับ
เออ <laughs> จริงๆก็ชินนะ
เออค่ะแต่เราเห็นว่าเจ้าบ่าวก็ตั้งใจแบบว่าดูแลตัวเองเพื่อวันนี้ด้วยแบบจะได้หล่อๆเออ
ผอมลงเปล่าผอมลง จาก
หรอ
นิดนึง
แรกๆ
เป็นครับ
คือคือตอนแรกที่คบกันก็คือแบบน้ำหนักจะประมาณแบบเยอะกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอหลังๆเริ่มแบบมีงานแต่งมีเริ่มออกทีวีมากขึ้น เขาก็เริ่มแบบเออรู้สึกเขาอ้วนมากเลยในทีวีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยดูแลตัวเองนิดนึงใช่
อ่าก็คือดูดูแลตัวเองไงบ้างคะเจ้าบ่าวอยากอยากฟังเสียงเจ้าบ่าวพูดเยอะๆ
เราก็
พูดบ้าง
นิดนึงก็ได้
ก็ก็กินดีๆฮะกินดีๆคือวุ้นวุ้นเป็นคนกินดีอยู่แล้วเขาก็สอนวิธีการกินให้มันแบบให้มันดีอย่างเงี้ยฮะก็พวกแบบของหวานพวกอะไรอ้วนๆก็ไม่ไม่ได้กินเขาก็ชอบเตือนผมทุกวัน ว่าเอออย่ากินนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ภรรยาดูแลดีใช้ภรรยาถูกแล้วเนาะดูแลดีไหมคะ
ดูแลดีมากดีมาก
ยังไงบ้างคะพอเล่าให้ฟังหน่อยพอแชร์
อ๋อก็ ก็ อย่างวุ้นเขาดูแลเรื่องอาหารการกินใช่ไหมครับแล้วก็แบบเรื่องแบบ routine เรื่องอะไรอย่างเงี้ยให้ให้ทุกอย่างแบบมันมัน healthy ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็วุ้นเขาดูแลทุกอย่างแหละดูแลจิตใจด้วย
ดูแลจิตใจสำคัญสุด <laughs> ไม่มันจริงอะเวลาคนเราแบบอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยคือภายนอกเราก็ดูแลตัวเองกันได้อะเนาะแต่ว่าเวลาที่เราแบบเจอเรื่องทุกข์ข้างนอกหรือว่าเจอเรื่องอะไรที่มันเครียดพอกลับบ้านมาพอเจอหน้าคนของเราอะมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าแบบเออนี่คือบ้านที่อบอุ่นของเรานี่คือคนที่จะแบบเยียวยาจิตใจเราเวลาที่เราทุกข์อะไรอย่างเงี้ยแค่นี้มันก็หายมันไม่ต้องใช้อะไรที่แบบ โอ้โหแบบเงินทองหรือว่าสิ่งของอะไรมากมายเลยแค่แบบ การอยู่กับคนคนหนึ่งที่เขารู้จักเราดีแล้วก็รู้ว่าเราแบบต้องการอะไรก็พอแล้ว
พี่ค่ะ สี่ถึงห้าปีที่ได้รู้จักพี่วุ้น จนได้มาเป็นสามีภรรยากันเป็นยังไงบ้าง
คือรู้สึกว่าเขาอ่ะเป็นคนที่ ตั้งใจแล้วก็ consistent อ่ะเอ่อตั้งแต่ต้นจนจบก็คือแบบตั้งแต่วันแรกเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละคือไม่ไม่มีวันเปลี่ยนเลยเขาไม่ได้เปลี่ยนเลยแล้วเขาสม่ำเสมอมากในการแบบดูแล
เป็นยังไงหรอ
เขาเขา <laughs> เอาใจใส่แล้วกันนะวุ้นเป็นคนเอาใจใส่ใช่ไหมฮะอย่างที่เคยเคยพูดไปแล้วคือเขายังเอาใจใส่ทุกวันนี้ยังเอาใจใส่อยู่เมื่อเช้าก็ยังถามว่าโอเคแบบทุกอย่างโอเคไหมบางทีก็รู้สึกว่าเราอาจจะยังไม่ค่อยชินกับคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ถามเราตลอดว่าเออไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยเวลามาเจอแบบพี่ๆ press อะไรอย่างเงี้ยฮะเขาก็จะถามว่าโอเคไหมพร้อมไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ดูแลตลอด
กับการพูด
แล้ววุ้นล่ะคะ
แล้วสามีดูแลวุ้นยังไงบ้าง
สามีดูแลยัง
ดูแล ก็อย่างที่อย่างที่คิดอย่างที่วุ้นบอกไปว่าเวลาเราอยู่ข้างนอกแล้วก็เวลาที่เราเจอเรื่องอะไรหนักๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมาเจอเขามันก็รู้สึกว่าเออทุกอย่างมันแบบหายไปเลยทุกอย่างมันเบาลงทุกอย่างมันแบบซอฟต์อะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่า เออเขาเขาเป็นความสุขของเราจริงๆคือไม่กล้าพูดเต็มปากเต็มคำเมื่อก่อนนี้แต่ว่าพอเราได้คบกันแล้วก็ได้ผ่านเรื่องราวต่างๆแบบทั้งแบบเรื่องดีเรื่องความทุกข์เรื่องแบบที่แบบทำให้เราแบบหมดแรงหรืออะไรเงี้ยคือพออยู่กับเขาอ่ะมันก็เหมือนทำให้เราแบบกลับมามี energy มีพลังอีกครั้งหนึ่งก็รู้สึกว่ามัน เหมือนกับเออเลือกคนไม่ผิดเลยอะที่ที่มาดูแลจิตใจเราในเวลาที่เราต้องการเวลาที่เราอ่อนแออะไรเงี้ยค่ะ
ตอนที่อยู่ฝรั่งเศสแบบวันนั้นน้ำตาพรั่งพรูกันเลยวันนี้จะมีซีนแบบแนวไหน
ไม่มีแล้วนะ
จริงไหม
ไม่มี วันนี้คือแบบเน้นแบบปาร์ตี้เน้นแบบเจอเพื่อนเน้นเน้นสนุกสนานมากกว่าเพราะว่าจริงๆงานที่นู่นนะคะมันเป็นงานที่แบบอบอุ่นคนไม่เยอะมากแต่ว่าก็จะมีการแบบแลกคำสัญญาอะไรต่างๆมันก็จะบรรยากาศมันก็ซึ้งๆเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามาที่เมืองไทยเราก็อยากให้มันแบบ <laughs> คนมันเยอะอะเราซึ้งๆเราก็อาจจะซึ้งไม่ออก
จริงๆวันนี้
<laughs> ก็ต้องดูก่อน
จริงๆวันนี้ทุกคนอยากได้ฟังคำมั่นสัญญาจากคุณ
อีกรอบเหรอ
เนาะตรงนี้
อาจจะมีแขก
จำไม่ได้แล้วนะ
ไป
<laughs> ไม่ก็เท่าเท่าเท่าที่เราแบบคิดไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ก็สัญญาว่าจะเนี่ยแหละสิ่งสำคัญที่สุดในการแบบเป็นครอบครัวหรืออยู่ด้วยกันอ่ะมันก็คืออยู่เคียงข้างกันแล้วก็
เอา
support กันทุกเรื่องอย่างเช่นแบบเขาต้องการอะไรเขาอยากแบบอ่ะ support เรื่องความสุขแล้วกันอย่างความสุขของเขาเขาอยากไปไหนเขาอยากทำอะไรเราก็จะสนับสนุนให้เขาแบบมีความสุขแล้วก็ถ้าเกิดเขามีเรื่องอะไรที่แบบมันทำให้เหมือนกับเหนื่อยในชีวิตหรืออ่อนแอหรือว่าเรื่องเครียดอะไรเงี้ยเราก็ต้องเป็นส่วนที่แบบ support เติมเต็มให้เขากลับมามีพลังงานอีกครั้งมันก็คือ basic แหละเหมือนเหมือนทุกคนในครอบครัวแต่ว่าก็คือสัญญาว่าจะทำหน้าที่นั้นให้ดีที่สุดแล้วก็คือห้าปีเป็นยังไงที่อยู่บอกเหมือนเดิมก็คือ <laughs> ก็ยังจะเหมือนเดิมจะไม่ไม่เปลี่ยนไปไม่แบบคืออยากอยากเป็นคนดีขึ้นสำหรับยูแล้วก็เอ่ออยากให้อยากให้เราเป็นความสุขของกันและกันแบบนี้ตลอดไปเพราะว่ามันไม่มีอะไรสำคัญเท่ากับความรู้สึกของเราสองคนแล้ว
อืม
อืม <laughs>
ขอบคุณนะ
โอ้ยไหนวุ้นบอกจะไม่มีน้ำตา
ไม่มีไม่มี
นี่แกแถลงยังจะมาแล้วเนี่ย
ไม่มี โอ้ยยังยัง
โห
นิกล่ะคะ
ผมนะก็คือจริงๆแบบความสุขอย่างที่วุ้นเนี่ยเคยพูดเอาไว้คือความสุขมันมันไม่ได้เป็นอะไรที่แบบยิ่งใหญ่มากอะคืออย่างความสุขของวุ้นเนี่ยก็คือว่าการมีคนแบบดูแลกันและกันตั้งแต่เช้าจนจนเย็นใช่ไหมที่เคยพูดเอาไว้ว่าอยากเป็นอยากทำกาแฟให้เขาตอนเช้าอยากแบบให้เขาซบตอนกลางคืนอะไรเงี้ยแล้วระหว่างนั้นก็อยากถ่ายรูปให้วุ้นอะไรเงี้ยก็ความสุขเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยอยากอยากทำให้มันทุกวันแล้วก็จะสัญญาว่าจะทำมันทุกวันกับวุ้น
ค่ะ
ขออนุญาตสอบถามเพิ่มเติมเรื่องมีทายาทเนาะวุ้นให้สัมภาษณ์แล้วว่าวางแผนอะไรเงี้ยหลังจากนี้จะยังไงเอ่ยคะ
คือตอนที่เราคุยกันว่าเออเราจะมีไหมเราเราสามารถมีได้ไหมในอายุเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยวุ้นก็บอกนิกว่าวุ้นไม่สัญญานะว่าวุ้นจะทำให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่วุ้นก็จะพยายามเพื่อแบบเพื่อครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นวุ้นรู้สึกว่านิกเขาอยากมีวุ้นก็จะทำให้นิกมีความสุขในเรื่องนี้ก็แต่ว่าอย่าคาดหวังเพราะว่าเราอย่างที่บอกว่าสุขภาพเราหรือว่าอายุเรามันก็ไม่ได้ไม่ได้น้อยแต่นิกเขาก็ให้กำลังใจเราตลอดว่าเออคือมันไม่ได้เป็นหลักนะสำหรับการแต่งงานเราไม่ได้แบบเอ้ยเราแต่งงานเพื่อมีลูกหรือว่าเพื่ออะไรแต่ว่าอยากแต่งงานเพื่ออยู่กับเราแต่ถ้าเกิดมีก็คือถือว่ามาเติมเต็มครอบครัวเฉยๆอะ
ค่ะแล้วนี่อยากอยากมีทายาทเพราะว่าจะได้เติมเต็มนี้ไหมคะ
จริงจริงคือ ผมผมคิดว่าวุ้นน่าเป็นแม่ที่ดี ก็เลยคิดว่าแบบถ้าสร้างครอบครัวกับเขาเนี่ย มันก็น่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่น แล้วก็เขาน่าเป็นคุณแม่ที่ดีมากๆ ก็เลยอยากอยากมีครอบครัวกับเขา ถ้าได้นะ
มีมีสักกี่คนดีคะ
หนึ่ง
<laughs>
ถามว่าเราถามยังถามยัง ถามยัง
แล้ว
โอเค โอเค
เท่าที่คุยกันก็ก็บอกว่าคนเดียวก็น่าจะไหวสำหรับครอบครัวเล็กๆอย่างเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นเหมือนกับที่เราเราเราดูความเป็นจริงด้วยค่ะว่าอ่าถ้าเราอายุเท่านี้ถ้ามีอีกคนเราอาจจะโตเกินไปลูกกว่าจะโตอะไรอย่างเงี้ยก็คนเดียวก็พอ
ทางนี้มองคุณไม่ไม่วางตาเลยอะ
นะ
คนโสดตายเรียบ คนโสดตายเรียบค่ะอ่ะถามถึงงานวันนี้นิดนึงค่ะเขาวุ้นเขาบอกว่างานช้างวันนี้เชิญคนมามากมายเท่าไหร่คะ
โอเคปะ
วันนี้น่าจะจริงๆอ่ะพิมพ์การ์ดประมาณห้าร้อยค่ะคือทุกคนคิดว่าแบบอุ๊ยหลายพันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็จะมีจะมีบางคนที่มี e-card ไปด้วยเพราะว่าบางคนเขาอาจจะไม่ได้ไม่ไม่ได้จะรับการ์ดอะไรอย่างเงี้ยจะสะดวก e-card มากกว่าก็รวมๆกันวุ้นว่าไม่ถึงพันค่ะ
ค่ะ
ประมาณแบบห้าร้อยถึงแปดร้อยประมาณ
มีโยนช่อดอกไม้มีอะไร
มีโยนช่อดอกไม้ค่ะแล้วก็ไม่ธรรมดาเดี๋ยวรอดู
เอาเหรอมีล็อกเป้าเหรอคะล็อกเป้า
พยายามจะล็อกแต่เดี๋ยวรอดูก่อนว่าใครยืนตรงไหนเพราะว่าสาวโสดเยอะมากงานบุญคือแบบทุกคนแบบก่อนหน้าที่จะจัดงานเนี้ยเพื่อนๆที่โสดทุกคนคือแบบว่าเธอโยนออกมาให้ฉันด้วยนะไม่ต่ำกว่ายี่สิบคน <laughs> วุ้นแบบเดี๋ยวเพื่อนเราอ่ะรุ่นเราอ่ะไม่ค่อยเหลือโสดแล้วนะแต่แบบรุ่นน้องน่าจะแบบมีที่แบบมางานนี้แล้วก็ <laughs> โสดเยอะใช่
วุ้นก็เลยเตรียมไว้ยี่สิบยี่สิบช่อพอดี
ดูก่อนค่ะตอนนี้ยังยังไม่ได้แบบเตรียมไว้เยอะมากแต่ว่าเดี๋ยวขอดูปริมาณก่อนว่าเขามีดอกไม้เยอะพอไหมเพราะมันเยอะจริงๆคนโสด
อ่ะความสวยของเจ้าสาวบ้างเห็นบอกว่าวันนี้ก็กี่ชุดคะ
กี่ชุดนะสี่ชุด
ถามเราเลย
<laughs>
สี่ชุดก็เนี่ยหนึ่งหนึ่งในนั้นก็คือชุดแถลงข่าวนะคะก็เนี่ยชุดนี้ก็ตั้งใจแบบไปเอามาจากฮ่องกงเลยนี่บินไปเลย
เออเออเอออ่ะเล่าได้เล่าได้
คือคือวุ้นอะบอกนิกว่าชุดวุ้นอาจจะไม่ได้แบบซื้ออะไรแพงมากนะแต่แบบขอให้เราแบบใส่สวยก็พอหรือว่าเรามีแบบเพื่อนๆดีไซเนอร์ที่เขาตัดให้เราได้บางคนเขาก็ให้เป็นของขวัญมันก็ถือว่าเออเราเราก็จะได้แบบมีแบบงบตรงนี้ประประหยัดนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่อยากให้แบบทุกอย่างมารวมแล้วเราใส่ชุดเราใส่แค่วันเดียวอย่างชุดเนี้ยก็คือมีสปอนเซอร์นะจ๊ะ
อ๋อ
<laughs> ตอนแรกอะไม่ได้คิดตอนแรกคิดว่าไปฮ่องกงจะไปซื้อชุดนี่แหละเพราะว่าเราอยากได้แบรนด์แบบแบรนด์นอกบ้างต่างประเทศอันนี้ก็คือเป็นแบรนด์ที่เราเรารู้สึกว่ามันเป็นตัวเราดีมันมันคล้ายๆที่แบบทุกคนเห็นแบบเราชอบใส่อะไรเบาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอไปถึงที่นู่นเขาก็พอเขารู้ว่าเราแบบเออทำงานแบบเป็นดารามีเป็นอินฟลูเอน <laughs> จะแบบว่าเป็นอินฟลูก็ไม่ใช่คือคือเราก็มีสื่ออะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเออแบบโปรโมทให้ก็ได้อะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเอองั้นเราไม่ต้องซื้อละกันก็ง่ายดี
อินฟลูเอนเซอร์
<laughs> แล้วก็ซื้อชุดอื่นชุดต่อไปก็จะซื้อชุดที่ใส่หลังนี้ซื้อ
ชื่อแบรนด์อะไรคะ
เอ่ออีวอนเลฟเน่
เอหรอ
เอเอลอนเลฟเน่ค่ะ
อ่ะอีกสามชุดก็คือ
เอ่ออีกสามชุดนี่บอกทุกแบรนด์ให้บอกทุกแบรนด์เลย <laughs> อีกสองอันชุดต่อไปก็เป็นชุดที่เอออันนี้เราก็เราก็เลือกมาเหมือนกันเป็นเวราแวงค่ะอันนี้เราอันนี้เราก็แบบชอบมากเพราะว่าเราตัดสินใจซื้อเลยอะตัวเนี้ยเพราะไม่ไม่ต้องคิดเยอะเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นตัวเราไม่เยอะไม่น้อยจนเกินไปแต่ว่า
ไม่ก็เลยแบบว่าเล่าเท่าที่เล่าได้
cutting ทุกอย่างออกมาดีแล้วก็ชุดที่สามเป็นชุดแบรนด์ไทยเป็นชุดอาซาวาค่ะพี่หมูอาซาวาตัดให้เป็นของขวัญเหมือนกันแต่อันนั้นอะคือยิ่งใหญ่มากชุดใหญ่มากคือประมาณแบบสิบโล
อันนั้น
รอดู
อันนั้นคือชุดชุดรับแขกหรือว่าชุด
มันหนักมาก เออเป็นชุดที่เข้างานเปิดตัวเข้างาน
ก็คือสิบโลเดินมาเลย
ใช่แล้วก็มีชุดสินสุภาพีชบายสินสุภาเป็นชุด after
อ่า
ส่วนเอ่อเครื่องประดับที่ใส่อยู่ตอนนี้ก็คือคอนโดอยู่บนคอค่ะ <laughs> ของโชภาค่ะ
อ่า
โชภาก็อันนี้เขาก็แบบให้มาใส่สวยๆแล้วก็มีของคาวันชรัตมีเจมพาวิเรียนแล้วก็มีชินทิล่าทุกคนแบบช่วย support หมดเพราะว่ามีเพื่อนจริงๆอ่ะเมื่อก่อนวุ้นก็คิดนะตอนที่เราแบบยังไม่ได้ทำงานในวงการวุ้นคิดว่าแบบโหยแต่งงานครั้งหนึ่งคือแค่ชุดก็แบบน่าจะแบบมหาศาลแล้วอะไรทุกคนใส่พงใส่เพชรอะไรเงี้ยแต่พอตอนนี้เรารู้สึกว่าเพื่อนฉันก็เยอะเธอจะให้ฉันยืมฉันก็ใส่นะฉันไม่ต้องแบบลงทุนอะไรเยอะอะไรเงี้ย
อ่ะถามถึงแก๊งนางฟ้าเลยค่ะจะมีมาเซอร์ไพรส์ไหมเอ่ยคนกวนแบบว่า
มาค่ะ คือคือวุ้นจะให้ทุกคนแบบเพื่อนๆทุกคนอยู่ในส่วนของปาร์ตี้ดีกว่า <laughs> เพราะว่าในในจุดนี้อ่ะเราเราก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นแบบ step ของมันไปเราก็มีการเข้างานมีประธานมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอช่วง after ก็คือวันนี้ต้องขอบคุณโรงแรมดุสิตธานีด้วยเพราะว่าเขาให้เราดึกถึงประมาณแบบดึกมากจริงๆเป็นตีเป็นตีเลยเราก็เลยรู้สึกว่าเออครั้งหนึ่งวันนี้เราก็เต็มที่ให้เพื่อนๆที่มาร่วมงานกับเราแบบมีความสุขมากๆ
ดีเลย ค่ะฝากถึงเป็น
อย่างคุณนิกอย่างคุณนิกภาพจำพี่วุ้นวันแรกจนวันนี้สิ่งที่เราจำได้ที่ไม่เปลี่ยนคืออะไร
ที่ไม่ที่ไม่เปลี่ยนนะฮะ
ที่เราจำวันแรกได้เราชอบผู้หญิงคนนี้จนวันนี้เขาก็ยังเป็นแบบเดิมมันทำอะไรเรา
คือช่วงแรกๆที่เจอกันเนี่ยเขาก็จะแบบถามเสมอว่าโอเค you โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยเวลาเจอกันตามงานหรืออะไรเงี้ยก็แบบเอาน้ำให้กินบ้างหรือว่าแบบถามว่าแบบถามว่าแบบ <laughs> you โอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เป็นอย่างนั้นเสมอคือแบบห่วงมีความห่วงห่วงใยอะไรอย่างเงี้ยฮะทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ก็แล้วก็สวยเหมือนเดิม
จะดูฉัน
วันนี้สวยขนาดไหนคะ
จริงๆจริงๆพี่วุ้นทำไมกังวลเรื่องนี้มากเพราะเห็นเมื่อกี้พูดแบบว่าโอเคไหมยูโอเคไหม
คือวุ้นมันคนรู้สึกว่าวุ้นอยากให้คนที่อยู่กับวุ้นมันเหมือนกับมีมีความสุขอะเหมือนแบบอยู่ด้วยแล้วถ้าเกิดเขาแบบหน้าไม่โอเคไม่ยิ้มหรืออะไรเงี้ยเราก็จะเป็นห่วงว่าแบบเฮ้ยเขาโอเคไหมถ้าเกิดเขามีความสุขเราก็จะรู้สึกว่าแบบเออเราชิลแล้วเราไม่ต้องห่วงคนที่เรารักก็เลยถามตลอดเพราะว่าอย่างบางทีเวลาแบบไปข้างนอกก็จะเจอมันก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆมากมายอะไรเงี้ยเราก็อยากแบบเป็น support เขาเพราะว่าเหมือนกับเวลาเราไปงานหรืออะไรเงี้ยถ้าเกิดเขาแบบปาร์ตี้หรืออะไรเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยเธอเมาไหมหรืออะไรเธอแบบเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ก็มีบ้างเป็นห่วงอยากดูแลอ่ะคือแบบอยากดูแลคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ตกลงใครชุดใครก่อน
ใครก็เนี่ยเล่าซะแบบเหมือนเราก่อนเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
ไม่หรอกก็ก็เขาเป็นคนเรียบร้อยไงเขาก็เหมือนไม่ค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบพูดเก่งกว่าเขาเราก็คุยเยอะแหละแต่ว่าสุดท้ายตอนนี้ก็คือ
เราก่อน
คุณจำได้ไหมวันแรกที่
<laughs> ลงตัว
วันแรกที่จะต้องตกลงคบกันเคยบอกไหมว่าถ้าเป็นแฟนวุ้นเส้นจะต้องเจอกับอะไรบ้าง
จริงๆก็ค่อยๆบอกเขามากกว่า เหมือนชีวิตเราก็ไม่ได้แบบง่ายหรือว่าปกติบางเรื่องนะ แต่ว่าเวลาเราอยู่ด้วยกันสองคนที่บ้านหรือว่าเวลาที่แบบไม่ได้แบบอยู่ในสื่ออะไรเงี้ยเราแบบง่ายมากๆกว่าคนปกติคือเราแบบค่อนข้างแบบชิลปล่อยแบบไม่แต่งหน้าแบบสบายๆมากๆเขาก็คืองงเหมือนกันว่าอยู่ข้างนอกกับอยู่บ้านมันแตกต่างกันขนาดนี้
แม่บ้าน
เราก็เลยคิดว่าก็นี่บ้านอ่ะบ้านก็คือแบบสบายๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าข้างนอกเราก็อาจจะแบบเฮ้ยต้องแต่งตัวแต่งหน้าหรือว่าทำให้ตัวเองดูดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาก็เริ่มชินแล้วแบบแล้วก็เรื่องถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเฮ้ยจริงๆอันเนี้ยแบบบางคนเขาจะน่ารักมากๆคือคือเพื่อนมันก็ชอบบ่นว่าแฟนเขาอะถ่ายให้รูปสองรูปก็แบบ พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านิกก็คือจะตั้งใจมากถ่ายแบบเป็นสิบสิบรูปยี่สิบรูปก็ไม่บ่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออคนนี้เขาแบบใจเย็นดีแล้วก็น่าจะอยู่กับเราได้
อ่ะอย่างคุณนิกเวลาเขาถามว่า you you โอเคไหมแล้วเรายังไงมันมีระหว่างทางไหมที่รู้สึกแบบว่า ต้องปรับตัวแค่ไหนหรือว่าจะต้องอะไรเพราะว่าพี่วุ้นเขาเป็นคนที่สังคมค่อนข้างเยอะ
ใช่ใช่ก็ก็มีบ้างอะก็มีบ้างเขาก็จะแนะนำว่าโอเคถ้าอยู่ไปอย่างนี้ควรจะทำแบบนี้นิดนึงนะอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นแบบอ่าง่ายๆเลยว่าเอออยู่ต้องดูแลตัวเองนิดนึงว่าเอออยู่ต้อง stay healthy stay fit นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเอ่อภาพบางทีมันก็จะออกมาดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เป็นห่วงเราอยากให้เราแบบดีขึ้นอยากให้เรามีความสุขอะแหละ
แต่ไม่ได้บังคับนะ เหมือนแบบว่าเธอถ้าเกิดเธออยากเธออยากอ้วนเธอก็อ้วนได้ อะไรเงี้ยไม่ได้ว่าอะไร แต่ว่าเขาก็ชอบตัวเองในเวอร์ชันนี้อะไรเงี้ยเพราะเราเรารู้สึกว่าเราเป็นห่วงเรื่องสุขภาพมากกว่า แบบอย่างอื่นเราเราสบายสบายอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าแบบวันหนึ่งมันไม่ healthy หรือว่าร่างกายแบบ chill เกินอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีปัญหาก็เลยหลีกเลี่ยงใช้ชีวิตให้มันเป็นคุณภาพชีวิตที่ดีด้วยกัน
อืมอืมใช่
คุณ part แบบว่าภรรยาแล้วก็ part แบบทำงาน working woman อะไรเงี้ยเรา balance เลย
โอ้โห อันนี้เป็นเรื่องที่แบบ ค่อนข้างยากมากๆเหมือนกันนะ
อืม
คือการที่แบบเป็น working woman ด้วย ทำงานนอกบ้านด้วย แล้วก็มาเป็นแบบแม่บ้านด้วย เพราะว่าวุ้นกับนิกอะอยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกันแบบไม่มีแม่บ้าน เราทำกันเองหมดเลย เพราะว่าเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรก แล้วก็รู้สึกแบบชิล แล้วก็ชอบความเป็น private ของเราสองคนที่แบบเอออยู่ด้วยกัน แล้วก็ช่วยกันทำงาน คือก็เลยคิดว่าบางทีเราไม่ได้เป็นแม่บ้านตลอด อาจจะมีแบบส่วนหนึ่งแต่ว่าบางทีนิกเขาก็ช่วย support เรื่องนี้ อย่างเช่นแบบทำอาหารให้เราหรือว่าแบบช่วยดูแลบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างก็เลยรู้สึกสบายตอนแรกกังวลว่าเฮ้ยเราคงไม่ไหวหรอกแบบแบกหน้าที่แบบทั้งข้างนอกทั้งในบ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนที่โควิดอ่ะมันไม่มีงานข้างนอกไงมันก็เขาก็จะเห็นแบบมุมแม่บ้านร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย
เช็ดเช็ด
ไม่ได้หลอกนะ คือคืออยู่ตอนอยู่บ้านเราก็ทำงานบ้านทำอะไรอย่างงี้จริงๆ แต่ว่าถ้าเกิดเราต้องไป working woman ไปทำไปแบบออกไปทำงานข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะมีเวลาอยู่ที่บ้านน้อยกว่าเดิม แต่ตอนนี้ก็คือ balance ได้ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาก็ช่วยด้วยแล้วเราก็แบบคุยกันรู้เรื่องแล้ว
คุณนิกคุณนิกชอบพี่วุ้นเวอร์ชันไหนมากกว่ากันครับแม่บ้าน working woman หรือว่าแบบสาวสังคม
working หรือว่า
ชอบหมดเลยฮะ
อุ้ย
ชอบหมดเลยมันมันก็เป็นถ้ามีแบบมุมเดียวอ่ะมันก็ไม่ใช่ตัววุ้นหรอกวุ้นก็จะมีแบบหลายมุมอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็เป็นตัวของตัวเขาเองเนี่ยดีแล้วฮะดีแล้วชอบ
ก็คือก็คือดีใจที่จีบติด
<laughs> ใช่ใช่
เพราะว่าตอนแรกหลายคนกังวลไงว่า
ใช่ใช่
พี่วุ้นเมื่อไหร่จะเปิดใจเมื่อไหร่จะเปิดใจมันยากไหมตอนวันนั้นที่จะต้อง
ต้องฝากชนะใจ
ชนะใจช่วงโควิดเนี่ย
ก็ค่อยๆฮะค่อยๆเราก็แบบเหมือนพยายามจูนกันเรื่อยๆมันก็เลยไม่ค่อยมีความรู้สึกว่าเอ้ยแบบเราไปเร็วไปหรือว่าเขาช้าไปอะไรเงี้ยก็เลยค่อยๆเดินไปด้วยกันอะไรเงี้ยเขาก็พยายามแบบดูเราเหมือนกันว่าเราโอเคไหมเราเป็นคนโอเคไหมอะไรเงี้ยค่อยๆดูก็เลยรู้สึกไม่ค่อยแบบไม่ค่อยไม่ค่อยเครียดมากตอนที่จีบกันก็คือแบบเดินไปด้วยกัน
เพราะว่ามันไม่มีทางเลือกอื่นแล้วค่ะ
ไม่ถึงใครไม่ถึงยังไง
มันคือโควิดค่ะไปไหนไม่ได้
อ๋อ
แต่มันก็จริงนะ มันเป็นแบบถ้าไม่มีถ้าไม่มีช่วงจังหวะนั้น เราก็อาจจะไม่ได้ลงเอยกันก็ได้ อันนี้วุ้นก็พูดกับนิกบ่อยนะว่า ถ้าไม่ใช่ช่วงนั้นที่เราแบบได้เรียนรู้กันจริงๆในช่วงเวลานั้นน่ะ มันก็อาจจะแบบต่างคนต่างแบบออกไปนู่นไปนี่ไปเจออะไรอีกมากมาย แต่ว่าพอมีโอกาสตรงนั้น มันก็เลยทำให้เรารู้จักตัวตนกันเร็วขึ้น เพราะว่าเรียนรู้กันอยู่สองคนในเวลาแบบตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมอ่ะ
ก็ดี
อยากของชำร่วยอะครับ
ของชำร่วย ของชำร่วยก็เป็นของชำร่วยที่จริงๆวุ้นทำไว้หนึ่งอย่างคือเป็นเทียน เพราะว่าชอบแบบความหอมแบบชอบแต่งบ้านอะไรเงี้ย ก็เลยทำเทียนหอมไว้ แล้วก็แบบเป็นเป็นกลิ่นที่วุ้นกับนิกคิดกันเองนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นของเซวา เพราะเรารู้สึกว่าทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเราทำเซวาใช่ไหม คนก็อยากจะแบบ เอ้ย บางคนที่เป็นแขกในงานเราอ่ะ อาจจะยังไม่เคยลองใช้อะไรเงี้ย เราก็ให้เป็นของชำร่วยไปว่านี่คือแบรนด์ที่เราทำเองนะ เราก็ตั้งใจทำ มีทั้งแบบที่มาร์กหน้า แล้วก็มีสมแดง สมแดงก็คือแบบตัวแรก ก็เป็น original ที่แบบทุกคนเห็นหน้าเราเลยอ่ะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคืออันนี้ไม่มีขายที่ไหนเลย ก็คือ Blush On Blush On เป็นแบบเป็นเป็น limited edition ที่เราออกแบบเอง แล้วก็เป็นสีที่แบบผู้ชายก็เอาไปให้แฟนได้ สมมุติถ้าผู้ชายได้ของชำร่วยไปก็เอาไปให้สาวได้ใช่ไหม แต่ว่าถ้าผู้หญิงก็ควรใช้เพราะว่าเป็นแบบสีที่น่ารักมาก ก็คือเป็นอันนี้เป็นของชำร่วยที่เราให้ค่ะ
พี่คุณค่ะถ้าสมมติมีทายาทจริงๆเรื่องธุรกิจหรืออะไรเงี้ยเราจะยังไงคะ
ถ้ามีทายาทจริงๆ เราก็คุยกับเอ่อ partner ทางธุรกิจของเราเหมือนกันว่ามันก็จะมีจังหวะหนึ่งที่แบบ คือเราทำงานมาตลอดชีวิตแต่ทุกคนก็เห็นว่าตั้งแต่อายุ สิบแปด จนถึงแบบเนี่ยสี่สิบ กว่าแล้ว <laughs> เราก็ยังทำทั้งในวงการแล้วก็ธุรกิจของตัวเอง มันก็ยังไม่ได้มีช่วงเวลาที่เราได้อยู่เฉยๆ หรือว่านั่งอยู่ทุกคนเราก็เจอกันตลอดใช่ไหม เราก็อยากจะมีแบบสักช่วงจังหวะหนึ่งที่แบบเออเราอาจจะแบบท้องหรือว่าช่วงจังหวะที่เราได้พักอยู่กับ concentrate กับเรื่องครอบครัวจริงๆ ก็คุยกันว่า ก็ทำเท่าที่ไหว เขาก็จะทำงานในส่วนของเขา แล้วก็ให้เราทำงานในส่วนของเรา แต่ก็จะเข้าใจกันว่าเฮ้ยเราอาจจะทำงานได้น้อยลง แต่ว่าก็ยังมีคุณภาพเหมือนเดิม เพราะว่าทุกอย่างเวลาคุยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเน้นเรื่องแบบการออกความคิดเห็นอะไรอย่างงี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวจะพยายามทำให้ดีที่สุดทั้งสองอย่างแล้วกัน
สุดท้ายแล้วอยากให้ให้กำลังใจสาวๆที่เขาเห็นเราเป็นไอดอล
เนี่ย
ขอให้หยุดขาย
โสดอะค่ะสาวโสดอะค่ะคุณ
เออเขาเขารู้สึกว่าว่า
ของดีพรีเมียมก็
ไม่ไหว
เธออ่ะ
มี
จริง
ฉันรัดคิวอีกแล้วเหรอ ก็เพื่อนก็บอกกันแบบนี้ค่ะว่า เธอฉันก็อยากมีเวลาอย่างนี้บ้างนะ แต่ว่าบางทีอายุมากแล้วก็แบบท้อนิดนึง บางคนนะ ไม่ใช่เพื่อนนะรุ่นน้องแบบอายุสามยังไม่ถึงสามสิบเลยสามสิบอะไรประมาณเนี้ยท้อบอกว่าพี่หนูอายุสามสิบแล้วหนูยังไม่มีแฟนเลยหนูบอกใจเย็นพี่พี่พี่เพิ่งมีล่าสุดตอนเกือบสี่สิบล่าสุด
พอแล้วเหรอ
แล้วก็แบบเออวันนี้เราได้แต่งงานกันมันไม่มีอะไรที่แบบสายเกินไป ก็คืออยากให้กำลังใจทุกคนแหละว่า ทุกคนก็อาจ ทุกคนอ่ะมีคนของตัวเองอยู่แล้ว มีคนที่รออยู่อยู่แล้ว แต่ว่าไม่ต้องไปกำหนดมันไม่ต้องไปเครียดกับมันมากว่าต้องเจอในอายุเท่านี้แล้วฉันจะแบบมีลูกเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ต้องไป plan เลยแบบรูปแบบของชีวิตแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน เราอาจจะเอาไปเทียบกับคนที่แบบเอ้ยมีลูกอายุสักยี่สิบเอ้ยไม่ใช่แต่งงานอายุยี่สิบกว่าสามสิบมีลูกหรืออะไรเงี้ยอันนี้มันเป็น pattern ทั่วไป แต่โลกเราอ่ะมันสามารถดีไซน์ด้วยตัวเองได้แล้วอ่ะว่ามันมันก็ตามสิ่งที่เราเจอตาม โชคชะตาของชีวิตที่มันต้องเจอ เพราะฉะนั้นอ่ะเอาตรงตอนเด็กๆไม่ได้คาดหวังว่าฉันต้องแต่งงานตอนอายุเท่านี้ <laughs> ซึ่งมันมันมันก็เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นแบบวุ้นเหมือนกัน ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนละกันว่า ไม่มีอะไรสายเกินไปค่ะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนเจอแบบความรักที่ดีเหมือนที่วุ้นเจอนี่ นะจ๊ะ
<laughs> เฮ้ย
อย่านะ
<laughs>